เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้
ครับเดี๋ยวช่วงต่อไปพักเบรกสักครู่หนึ่งก็แล้วกันครับ
เจอกับน้องฮะ
ดีไหม
ครับเชิญน้องเนยดีกว่าฮะ
พบกับน้องเนยก็แล้วกันนะครับ
ครับน้องเนยครับเชิญครับ
อ่าถ้างั้นขอตรงอ่าเชิญ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
น้องเนยมา
เพลงมาเลยครับ
สวัสดีค่ะ คิดถึงนายกที่หนูได้ยิน ชื่อนั้นคือท่านทักษิณที่โบยบินไปอยู่ดูไบ นักสู้การเมืองรุ่งเรืองกว่ายุคไหนๆท่านทำเพื่อพี่น้องไทย แต่กลับโดนไล่ให้ไกลดินแดน สงสารนายกเสียจนจับใจ หนึ่งนั้นหนูเนยนี่ไง หนูเคยไหว้ให้คุณพระคุ้มครอง คุณลุงทักษิณขอให้สิ้นเจ็บช้ำจำยอม วันหนึ่งท้องฟ้าสีทอง หนูจะไปร้องเพลงให้ท่านฟัง รอหนูรอให้ท่านนั้นกลับ หนูจะไปรับ ท่านกลับมาพัฒนา บ้านเมืองของเราที่เคยเศร้าสดใสทันตา อ้อนวอนประชาชนเถิดนะ ได้โปรดช่วยมารักษาคนดี กี่เดือนกี่ปีไม่มีลืมเลือน น้องเนยจะคอยย้ำเตือน เพื่อนเพื่อนให้มาทำดี เฝ้ารอคุณลุง นายกทักษิณคนนี้ ให้กลับมาทำความดี เพื่อบ้านเมืองนี้ได้มีสุขเอ่ย ตบมือกันได้นะคะ รอหนูรอให้ท่านนั้นกลับ หนูจะไปรับท่านกลับมาพัฒนา บ้านเมืองของเราที่เคยเศร้าสดใสทันตา อ้อนวอนประชาชนเถิดนะได้โปรดช่วยมารักษาคนดี กี่เดือนกี่ปีไม่มีลืมเลือนน้องเนยจะคอยย้ำเตือนเพื่อนเพื่อนให้มาทำดี เฝ้ารอคุณลุงนายกทักษิณคนนี้ให้กลับมาทำความดีเพื่อบ้านเมืองนี้ได้มีสุขเอ่ย ค่ะ เพลงต่อไปเลยค่ะ เรามีนายกมาตั้งหลายปีแต่ไม่เคยมีประชาธิปไตยเรามีนายกมาตั้งมากมายแต่ไม่เคยมีวีรสตรีเข้ามาแก้ไขแต่ไม่แก้แค้นประชาไทยแลนด์และประชาชีปัญหาการเมืองปากท้องมากมีที่ให้เธอนี้พัฒนา ไม่เคยบ่นไม่ว่าใคร มุ่งทำงานทุกเวลาใช่จะสวยที่หน้าตาแต่ใจเธอนี้ งามกว่าสิ่งใด นายกยิ่งลักษณ์น่ารักจุงเบยจุงเบยยิ่งรักนายกยิ่งลักษณ์น่ารักจุงเบยจุงเบยน่ารักเรามีวีรสตรี นารีขี่ม้าขาวเรามีผู้นำดีๆที่เรารักน่ารักจุงเบย ฮา ฮา จุงเบยจุงเบยจุงเบยน่ารักจุงเบยฮา ฮา จุงเบยจุงเบยจุงเบย ขอบคุณค่ะ เรามีนายกมาตั้งหลายปี แต่ไม่เคยมีประชาธิปไตย เรามีนายกมาตั้งมากมาย แต่ไม่เคยมีวีรสตรีเข้ามาแก้ไข แต่ไม่แก้แค้นประชาไทยแลนด์และประชาชี ปัญหาการเมืองปากท้องมากมี ที่ให้เธอนี้พัฒนา ไม่เคยบ่นไม่ว่าใคร มุ่งทำงานทุกเวลา ใช่จะสวยที่หน้าตา แต่ใจเธอนี้ งามกว่าสิ่งใด นายกยิ่งลักษณ์น่ารักจุงเบยจงเบยยิ่งรัก นายกยิ่งลักษณ์น่ารักจุงเบยจงเบยน่ารัก เรามีวีรสตรี นารีขี่ม้าขาว เรามีผู้นำดีๆ ที่เรารักน่ารักจุงเบย ฮา ฮา จงเบยจงเบยจงเบยน่ารักจุงเบย ฮา ฮา จงเบยจงเบยจงเบย นายกยิ่งลักษณ์น่ารักจุงเบยจงเบยยิ่งรัก นายกยิ่งลักษณ์น่ารักจุงเบยจงเบยน่ารัก เรามีวีรสตรี นารีขี่ม้าขาว เรามีผู้นำดีๆ ที่เรารักน่ารักจุงเบย ฮา ฮา จงเบยจงเบยจงเบยน่ารักจุงเบย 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 ฮา ฮา จงเบยจงเบยจงเบย ขอบคุณค่ะ นะคะ น้องเนยก็อยากจะขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชื่อมั่นในรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในท่านนายกรัฐมนตรีหญิงของเราค่ะ ท่านนายกปูนะคะ ก็ขอให้เชื่อมั่นกันค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ